ครับ ผมต้องขอโทษที่ทำให้คุณไม่พอใจครับ
ดีมากค่ะ ถ้าคุณทำให้ฉันพอใจ ฉันก็จะทำให้คุณพอใจด้วยเหมือนกัน ดื่มสิคะ ดื่มให้แก่ความพอใจของเราทั้งสองคนนะคะ
ลูกหวัน นั่นลูกกำลังจะออกไปไหนจ๊ะ
ไปเที่ยวค่ะ
เว้นสักคืนหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ
ก็จะให้หวันอยู่บ้านทำไมกันล่ะคะ เหงาออกจะตายไป ออกไปเที่ยวข้างนอกนี่นะคะ มีแต่เรื่องสนุกสนุกทั้งนั้นเลย
ลูกพอจะมีเวลาคุยกับแม่สักหน่อยไหมจ๊ะ
ก็พอมีค่ะ แต่ว่าต้องเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหวันจะรีบไป ว่าไงคะ
รู้สึกว่า เราจะไม่มีเวลาคุยกันเลยนะ ทั้งที่อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆ
นี่แม่คะ ถ้าแม่ตั้งใจจะมานั่งแท่นเทศนาหวันเรื่องที่หวันไม่อยู่บ้านเนี่ยนะคะ ขอเป็นวันหลังได้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้หวันบอกแล้วว่าหวันจะรีบไปค่ะ
แกจะยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เดี๋ยววัน ยังไปไหนไม่ได้จนกว่าที่จะพูดกันให้รู้เรื่องสักก่อน
ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณพ่อพูดด้วยใช้เหตุผลนะคะ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ หวันยินดีจะรับฟังเสมอค่ะ
เธอพูดไปสุภา ถามลูกอย่างที่เธออยากจะถาม ฉันจะขอฟังคำตอบหมด
แม่ก็อยากจะถามอย่างที่ใครๆเขาเล่าลือกันนั่นแหละ จริงไหมลูกหวัน ที่ว่า ลูกกับคุณจิรยุทธ์เนี่ยเลิกรักกันแล้ว
หวันก็ตอบได้แต่ว่าเวลานี้นะคะ หวันเบื่อหน่ายคุณจิรายุทธอย่างที่สุดเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เรื่องนายไกรสงไกรศรีอะไรนั่นก็เป็นความจริงใช่ไหมลูก
สำหรับเรื่องไกรศรีมันก็ไม่มีอะไรนี่คะ แค่คบกันเป็นเพื่อนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
คบกันอย่างเพื่อนนะ แล้วที่เที่ยวด้วยกันเต้นรำด้วยกันให้ชาวบ้านเขานินทาไปทั่ว อย่างนั้นน่ะเหรอที่แกว่าคบกันอย่างเพื่อน
ก็ใช่สิคะ แค่มีนัดกันออกไปเที่ยวกันสนุกสนุกไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเป็นคู่รักกันเสมอไปนะคะ
ถึงไม่ได้หมายความว่าเป็นคู่รักกัน แต่มันก็หมายความว่าลูกสาวคนเดียวของท่านทูตสิทธิชัย ที่มีคนนับหน้าถือตา กำลังประพฤติตนเป็นผู้หญิง ชั้นต่ำ สวนยา นี่ถ้าแกยังขืนเที่ยวเล่ไปควงกับคนโน้นทีคนนี้ทีแล้วก็พ่อเห็นจะต้อง
คุณพ่อคะ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าจะไม่พูดกันด้วยการใช้อารมณ์ถ้าคุณพ่อมาทำหน้ายักษ์หน้ามารใส่หวันอย่างเงี้ยนะคะ หวันไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อน สวนยา สวนยา
คุณคะ ปล่อยแกไปเถอะค่ะ เราไม่มีทางจะบังคับแกได้อีกแล้ว
พี่ผิดมาก พี่ผิดที่เลี้ยงดูลูกอย่างตามใจ จนสวรรยาเป็นไม้แก่ที่ดัดยาก เดี๋ยวนี้ เขาไม่ยอมฟังใครเลยนะ แม้แต่พ่อแม่เขาเอง
ดิฉันเห็นใจคุณพี่ค่ะ เอาเถอะค่ะ เรื่องนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าแล้วแต่คุณพี่จะตัดสินใจเองก็แล้วกัน เพราะว่าทางดิฉันเนี่ยก็เป็นฝ่ายชาย เขาคงจะไม่เสียหายอะไรมากเท่าไหร่หรอกค่ะ
ขอบใจมากพนลา แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดหรอกนะ แล้วที่พี่มาที่เนี่ย พี่ก็อยากจะมาขอร้องเธอว่า ขออย่าให้มีการถอนมั่นกันเลยนะ มันอาจจะ ดูเหมือนกับว่า พี่เป็นคนเห็นแก่ตัวมากไปสักหน่อย ที่ขอร้องเธอแบบนี้ ทั้งๆที่พี่ก็รู้ดีว่า ลูกสาวของพี่เป็นฝ่ายผิดเอง
เรื่องการถอนมั่นเนี่ยนะคุณพี่ ดิฉันก็คิดว่าอยากจะให้เป็นทางเลือกทางสุดท้าย เพราะเราเองก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน ก็เป็นญาติกันแท้ๆค่ะ
พี่สัญญานะพนลา ถ้าทางนี้ไม่ถอนมั่นเนี่ย พี่ขอสัญญาเลยว่า พี่จะควบคุมกวดขันความประพฤติของสวรรยาเนี่ย ไม่ประพฤติตัวแบบนี้อีก
ค่ะ ถ้าคุณพี่ทำได้อย่างนั้นนะคะ มันก็จะเป็นการดีสำหรับทุกฝ่าย ดิฉันก็จะพูดกับจิรายุทธ ให้เข้าใจในตัวหนูหวันดียิ่งขึ้น จะได้ไม่คิดถอนมั่นกับหนูหวันอีกค่ะ
เดี๋ยวล่ะพนลา พี่ขอขอบใจเธอมากนะที่ ยังเห็นแก่หน้าพี่ ไม่ปล่อยให้พี่ต้องเสื่อมเสียเกียรติยศที่ว่าลูกสาวถูกผู้ชายประกาศถอนมั่น
ค่ะ ดิฉันเข้าใจดีค่ะคุณพี่ ดิฉันเองก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นระหว่างครอบครัวของเราทั้งสอง คุณพี่อย่าวิตกไปเลยค่ะ
แต่ยังมีอีกอย่างนะ ที่พี่ยังวิตกอยู่
เรื่องอะไรเหรอคะคุณพี่
พี่กลัวว่าถ้า ทางคุณพี่วิไลรู้เรื่องความประพฤติของยายหวันแล้วเนี่ย เพราะคุณพี่วิไลแกเป็นคนที่เคร่งครัดต่อเรื่องขนบประเพณี ถ้ารู้ว่า ยายหวันประพฤติตัวอย่างเงี้ย อาจจะไม่ยอมให้แต่งงานก็ได้นะ
เรื่องนี้นะคะคุณพี่ดิฉันเห็นจะช่วยยากซะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณวิไลเรียกจิรายุทธไปพบ อาจจะไปสอบถามเรื่องข่าวลือก็ได้นะคะ
อะไรนะพันนลา จิรายุทธไปพบพี่วิไลแล้วอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ออกไปได้สักชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ
โอ้ เอ๊ะ แล้วนี่เราจะทำยังไงกันดีอะ
ลำพังเราสองคนนี่นะคะคุณพี่คงจะทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากรอ รอจนกว่าจิรายุทธนะจะกลับมา แล้วถึงจะทราบค่ะ ว่าคุณวิไลเรียกไปพบเรื่องอะไร
อะไรมากมายหรอก เพียงแต่ว่าหมู่นี้อากาศมันอบอ้าว ป้านอนไม่ค่อยจะหลับ มันก็ ดูสุบๆไปหน่อย
ครับ คุณแม่เองก็เป็นห่วงคุณป้ามากเลยครับ แต่ท่านไม่กล้าที่จะมาเยี่ยมเพราะเกรงว่าคุณป้าอาจจะยังโกรธเรื่องวันงานวันนั้นอยู่ครับท่านก็เลย ขอให้ผมมากราบขอโทษคุณป้าด้วยครับ
โอ้ย ป้าไม่ได้เก็บเรื่องวันนั้นมาโกรธเคืองใครเขาหรอกนะ ก็โมโหวูบเดียวเดี๋ยวเดียวมันก็หาย แม่ของหลานซะอีกที่เขาคิดมากไป เขาน่าจะคิดว่าป้าเนี่ย ไม่ค่อยสบาย ไม่ได้ออกงานออกการมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว พอไปเจอไอ้บรรยากาศเก่าๆใหม่ๆมันก็เลยปรับตัวไม่ทัน นะ มันก็โมโหหุนหันพลันแล่นไปเท่านั้นเองไม่ได้เป็นอะไรมากมาย <laughs> ไปคิดกันใหม่ซะให้ดีๆ
ครับ